สวัสดีค่ะ สวัสดีคนโสดนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดา ทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้มาดูดวงความรักคนโสดนะคะ ประจำเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีจะแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ แมวบ่นอะไรอีก <laughs> อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้ค่ะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานคนโสดชาวธาตุไฟก่อนนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ Catch your เอ่อ น่าจะเป็น breathe หายใจนะคะ อาจจะเหมือนกับคุณจดจ่ออยู่นะคะ กับเรื่องราวนะคะ สิ่งที่คุณต้องเผชิญในปัจจุบันนี้ของคุณนะคะ หลายคนเนี่ยเหมือนกับตอนนี้พยายามที่จะมุ่งมั่นนะคะ ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณตั้งใจทำอยู่ให้มันสำเร็จนะคะ อืม ทำไมคนโสดดูเหมือนกับมันมีความ เอ่อ แน่วแน่มั่นคงในเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากห่วงหน้าพะวงหลังอะไรบางอย่างนะ หรือว่ามันมีเรื่องราวในอดีตอะไรบางอย่างที่คุณไม่อยากที่จะนึกถึงมันแล้วนะคะ อยู่กับปัจจุบันเท่านั้นนะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีต่อใจดีต่อชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นพลังงานคนโสดของบางคนที่ที่ฮีลใจตัวเองอยู่หรือเปล่านะ ที่เยียวยาหัวใจตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็เอ่ออยู่กับปัจจุบันนะคะ เดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับมุ่งมั่นในการพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้นนะคะ เอ่อ ปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิอะไรบางอย่างมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ เพื่อทำให้จิตใจของคุณสงบคลามดาวลงมากๆนะคะ จัดการกับปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้นนะคะ เอ่อ Bountiful Harvest เป็นพลังงานของ อนาคตที่สดใสนะ ที่รอคุณอยู่นะคะ คนโสดตอนนี้คุณอาจจะมีเป้าหมายชีวิตอะไรที่มันดูสวยงามมากๆนะคะ กำลังพยายามที่จะ เอ่อ สร้างโลกใบใหม่ของคุณขึ้นมานะ ที่มันสดใสสวยงามกว่าเดิมนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าถ้าใครที่จะเข้ามาเนี่ย ต้องเป็นคนที่มาร่วมมือนะคะ สร้างอนาคตไปด้วยกัน อนาคตที่สดใสสวยงามกับคุณนะคะ อืม ขอดูต่อนะ ดูสิว่า จากไพ่ Oracle อีกชุดหนึ่งเป็นยังไง Visionary นะคะ คนโสดใช้สมองเยอะมากนะ ช่วงนี้คุณอาจจะคิดวางแผนอะไรความก้าวหน้าเรื่องการงานการเรียนนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณให้มากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของคุณมันขาดเป้าหมายอะไรบางอย่างไปหรือเปล่านะคะ คุณก็เลยต้องพยายามที่จะมองถึงอนาคตของตัวเองกลับมารักตนเอง แล้วก็พยายามที่จะ วางแผนทำสิ่งดีๆให้กับอนาคตของคุณให้มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ Balance ว้าว คนโสดคุณกำลัง สร้างความสมดุลในชีวิตของคุณได้นะคะ หลายคนตอนนี้คนโสดชาวธาตุไฟเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ จัดการปัญหาเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณได้ดีมากขึ้นนะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าคุณต้องพึ่งคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือมันมีอะไรที่คุณรู้สึกว่าถูกกดดันนะ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ตอนนี้คุณกำลังจัดการนะคะ สร้างสมดุลให้กับชีวิตของคุณนะคะ ความกดดันอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ตอนนี้คุณ balance มันได้แล้วนะคะ อืม มันเป็นเหมือนกับพลังงานของคนโสดชาวธาตุไฟที่ดู balance กับสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือเป็นคนโสดชาวธาตุไฟคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนะ สุขุม มีความเฉลียวฉลาดนะคะ มีความใช้ความคิดสติปัญญาในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันรอบคอบได้ดียิ่งกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องราวของการจัดการกับชีวิตอะไรหลายสิ่งหลายอย่างของคุณให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายคนที่อาจจะเคยมีชีวิตที่มันมันไม่ balance นะคะ มันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากจนเกินไป หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยทุ่มเทกับความรักให้กับคนรักของคุณมากจนเกินไป หรือทุ่มเทให้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปนะคะ จนคุณรู้สึกว่ามันเสียสมดุลในชีวิตของคุณนะคะ กลับมารักตัวเอง กลับมาสร้างชีวิตตัวเองให้ให้มันดีนะคะ ไปหลายๆด้านนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับกลับมาดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพนะคะ เปย์ตัวเองบ้างนะ ไม่ใช่ไปเปย์แต่คนอื่นนะคะ ชาวธาตุไฟ พลังงานคนโสดดีนะคะ มันเหมือนกับมีความตื่นรู้ มีความเข้าใจในชีวิตในอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นนะคะ คนเราก็มักจะเป็นแบบนี้นะ บางทีมันต้องผ่านการเรียนรู้อะไรบางอย่างมาก่อนนะคะ แล้วถึงจะเกิดความเข้าใจความ เอ่อตื่นรู้ว่าเราควรจะทำอะไรให้กับชีวิตของเรานะคะ มาดูพลังงานของคนโสดชาวธาตุไฟกันนะ ว้าว สิบเหรียญนะคะ บางคนอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่านะคะ หรือคนโสดชาวธาตุไฟตอนนี้โฟกัสอยู่กับครอบครัวของคุณนะคะ อืม หาทางสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณให้กับครอบครัวนะคะ อยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ถือเป็นครอบครัวด้วยนะคะ ดูสิ โฟกัสกับ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ การแบบมีเงินมีทอง การลงทุนทำธุรกิจอะไรที่มีความมั่นคงนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ อาจจะเหมือนกับโสดแล้วคุณได้ happy อยู่กับชีวิตที่เป็นของคุณเองมากยิ่งขึ้นนะ ชาวธาตุไฟ มีไพ่แปดเหรียญนะคะ ขยันขันแข็งนะในการแบบทำงานทำการนะ โอ้โห ไพ่ขึ้นมานะ สิบเหรียญแปดเหรียญนะ แสดงว่าบางคนอาจจะไม่ได้ lucky in game แต่ว่าไม่ได้ lucky in love แต่ lucky in game นะคะ การงานธุรกิจกำลังเดินหน้าไปนะคะ โอ้ คนโสดชาวธาตุไฟคุณยอมแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะ ด้วยตัวของตัวเองนะ หยิ่งในศักดิ์ศรีนะ ไม่อยากพึ่งพาคนอื่นเลยนะ อืม หรือว่า คุณเป็นคนโสดที่มีภาระอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแบบมัน มันหนักมากจริงๆหรือเปล่านะคะ แต่คุณก็แบบไม่บ่นนะนะ สู้นะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยตัวคุณเองก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ มีไพ่ของ The Emperor พลังงานของชาวเมษก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่มีความเก่งมากๆนะคะ เป็นระดับหัวหน้านะคะ เป็นระดับของ ซี อี โอ เลยก็ได้นะคะ หรือเป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาติ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะ มีความแบบเฉลียวฉลาดนะ หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมามากๆก็ได้นะคะ The Emperor คนนี้นะคะ จักรพรรดิของคุณคนนี้ หรือเป็น ราชินีเป็นจักรพรรดินีของคุณก็ได้นะคะ Hangman อืม อาจจะเจอแล้วแต่ว่า Hangman ก็คืออาจจะขอศึกษาดูใจก่อนนะคะ อาจจะยังไม่ได้แสดงท่าทีอะไรกระโตกกระตากออกไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องดูว่าไพ่ความรักจะขึ้นไหมนะ ขอเวลาในการแบบ ตรวจสอบข้อมูลของเขาอย่างละเอียดหรือเปล่า ศึกษานิสัยใจคอของเขาให้ถ่องแท้หรือเปล่า โอ้จริงด้วยนะ เพราะเหมือนกับคุณยังมีความกังวลอะไรหลายสิ่งหลายอย่างว่าการเข้ามาของเขาหรือการได้เจอเขาตรงเนี้ย สถานการณ์มันจะเป็นยังไงนะคะ จะเป็นแค่เรื่องความรัก เรื่องงานหรือเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาทำให้คุณกับเขาต้องมาข้องเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะ ว้าว ราชินีเหรียญนะคะ เขาก็ ไม่ ไม่ใช่ธรรมดานะ ความเป็นราชาหรือราชินีเหรียญนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบดูดีมากนะคะ แต่งตัวดี ดูดี อาจจะหน้าตาดีนะคะ รสนิยมดีมากนะ หรือเป็นคนที่มีความเป็นไฮโซ มีความเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในธุรกิจมากๆนะคะ สี่ดาบนะ เหมือนท่าทีของเขาอะ มันอาจจะเหมือนกับเข้ามาใกล้ แต่มันก็ยังดูเหมือนรักษาระยะห่างอะไรบางอย่างกับคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ชาวธาตุไฟนะ เหมือนดูเชิงกันเลยนะคะ เหมือนคุมเชิงกันอยู่นะ เขาก็ยังใช้เวลากับคุณ คุณก็ยังขอใช้เวลากับเขาอยู่นะคะ แปดดาบ อืม เหมือนคุณยังดูเขาไม่ออกนะ ชาวธาตุไฟว่าตกลงอะ เขาคิดหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงกับคุณกันแน่นะคะ แปดดาบนะ หรือเขาระวังตัวมากจนเกินไป รักษาท่าทีมากจนเกินไปหรือเปล่านะคะ มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้านะ อาจเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือว่าคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างเรื่องของอายุเรื่องของอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ ที่อาจจะเหมือนกับมันเป็น ความแตกต่างที่ที่ยังเป็นกำแพงยังเป็นช่องว่างที่ต้องขอเวลาในการเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันนะคะหรืออาจจะเพิ่งเจอกันยังไม่สนิทหรือเพิ่งคุยกันหรือเจอออนไลน์แล้วยังแบบ อืมยังไม่รู้เขารู้เรานะยังต้องรอเวลาในการเอ่อ เข้าใจแล้วก็สนิทกันให้มากกว่านี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมก่อนนะคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ว้าวหนึ่งถ้วยเอาไพ่ความรักมาแล้ว แต่ขอดูก่อนนะว่าหนึ่งถ้วยจะมาพร้อมกับอะไรนะคะ มีไพ่ของหนึ่งถ้วยกับเดวิลมาด้วยกันนะเดี๋ยว ขอดูก่อนนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ มีไพ่ของแปดถ้วยนะคะ เด็กถือดาบค่ะโอ้ ชาวธาตุไฟเหมือนกับว่า คนเนี้ย บางคนนะสำหรับบางคนอาจจะเป็นคนที่เคย มีความปิ๊งปังกันแล้วนะคะแล้วอาจจะรู้สึกว่าตอนนั้นเขาดูเจ้าชู้หรือเปล่านะคะ อืมแต่ก็ห่างหายจากกันไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะคะแปดถ้วยนะคะแต่อยู่ดีก็หวนกลับมาเจอกันอีกหรือเปล่านะ หรือบางคนเป็นคนเก่าที่หวนคืนกลับมานะคะ อืมหรือเป็นความรักในวัยใสวัยอะไรหรือเปล่านะคะหนึ่งถ้วยนะ หรือว่าถ้าเกิดคุณเพิ่งเคยเจอกับเขานะคุณอาจจะ เหมือนกับรู้สึกว่าพอเขาเปิดเผยท่าทีเนี่ยเขาดูมีความเจ้าชู้กรุ้มกิ่มอะไรบางอย่างก็ได้นะคะเหมือนกับคุณอยากจะรักเขาแต่คุณก็ยังกลัวว่าเดวิลเขาจะมาหลอกลวงอะไรคุณอยู่หรือเปล่านะคะแต่ว่ามันก็เป็นโชคชะตานะที่ผลักดันให้คุณได้พูดคุยได้ศึกษาดูใจกับเขาอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะแต่คุณยังไม่กล้านะยังไม่กล้าที่เหมือนกับจะฟันธงนะคะว่าคุณจะแบบ ให้หัวใจเขาให้ความรักเขาได้อย่างเต็มหัวใจนะคะเหมือนเตรียมที่จะแปะถ้วยอะถ้าไม่ดีอะ เหมือนกับถ้าพิสูจน์ได้ว่าเขาอะแอบเจ้าชู้นะคะหรือแอบมีใครแอบคุยกับใครมาก่อนคุณนะคะความเป็นเดวิลตรงเนี้ยนะถ้าเกิดปรากฏเขาลางออกมานะว่าเขาจะเข้ามาหลอกนะคะจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรนะคุณก็เตรียมชิ่งหนีแล้วนะแปดถ้วยนะคะ เหมือนกับหาทางหนีทีไล่ให้กับตัวเองแล้วถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกดีกับเขาแค่ไหนนะคะ Wheel of Fortune นะรู้สึกดีที่ได้เจอกันกับเขาหรือรู้สึกดีที่เขาได้กลับเข้ามาชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะเหมือนกับตั้งท่าไว้ก่อนเตรียมฟันทิ้งไว้ก่อน <laughs> นะคะ เดี๋ยวมาดูต่อสิว่าจะยังไงนะ มีไพ่ของราชาดาบนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลได้นะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ เหมือนกับเขาอาจจะอยากขอนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้า เด็กถือถ้วยค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ Empress นะคะ โอ้ บทสรุปความรักของชาวธาตุไฟนะ เหมือนกับเขาพยายามพูดดีกับคุณมากขึ้นนะ เหมือนพอเริ่มพูดคุยเริ่มรู้จักแล้วนะคะ เขาอาจจะเหมือนกับทำตัวอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะการใช้คำพูดดีๆนะคะ การเข้ามา support ออดอ้อนออซออะไรบางอย่างหรือเปล่านะ เหมือนเขาพยายามเข้าเข้ามาหาคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ความเป็นเจ็ดไม้เท้านะคะ อืม เหมือนกับคุณรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเขาอาจจะดูเจ้าชู้กรุบกริบนะ เดวิลที่อยู่ภายใต้หนึ่งไม้เท้าอะ แต่ว่าลองคบหากันไปก็ไม่สายนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า ในการที่เขาพยายามเข้ามานะคะ เจ็ดไม้เท้านะ พยายามเข้ามาหาคุณในความรักครั้งเนี้ย ดูเขาอาจจะเหมือนกับ มีความจริงใจนะคะ อยากให้คุณได้เป็น เอ่อ ราชินีของเขานะคะ อยากคู่กับคุณจริงๆนะคะ หรือบางคนที่อาจจะเป็นความรักที่วนกลับมาเนี่ย อาจจะเหมือนกับคราวนี้จริงจังมากนะ อยากจะให้แบบมีการได้พัฒนาไปสู่ความมั่นหมายแต่งงานกันก็ได้นะคะ คุณก็เลยหนึ่งไม้เท้านะ ลองที่จะเปิดใจให้กับเขานะ แต่ยังเปิดใจแบบกล้าๆกลัวๆเหมือนกับยังระวังตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟหน่อยนะ ก่อนที่จะไปดูว่าพลังงานของเขานะ ฝั่งของเขาเป็นยังไง ฝั่งของคุณเป็นยังไงนะคะ ราชินีถ้วยนะ ขอคำแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ สี่ไม้เท้าด้วย อืม โอ้ justice ด้วยนะคะ ไพ่แนะนำว่านะคะ ให้คุณเหมือนกับเขาทำดีมากับเรา เราก็ทำดีกับเขาไปก่อนนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ลองเปิดใจ ลองเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของเขานะคะ เขาอาจจะมีความรู้สึกดีๆอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขา เหมือนกับอยากที่จะสะสมความรู้สึกดีๆกับเรา ความผูกพันกับเราไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ ให้เวลาเขา เพราะว่าถ้าเกิดความรักครั้งนี้ไปด้วยกันได้ดีนะ สี่ไม้เท้าอาจจะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่โอ้โห justice เลยนะ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะได้เหมือนกับกลายเป็นความรักที่เป็นการมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือความรักทางไกลที่อาจจะได้มีวีซ่าคู่มั่นนะคะ มีวีซ่าแต่งงาน มีกรีนการ์ดอะไรบางอย่างเพื่อที่สี่ไม้เท้านะคะ ได้อยู่ด้วยกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ได้นะ หรือคนนี้อาจจะเป็น คู่แท้ของคุณจริงๆนะคะ ที่จะได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ Justice นะคะนะนั้นค่อยๆดูไปก่อนนะคะ ถ้าใช่แล้วนะคะ แสดงว่าคนคนนี้แหละที่ Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตาส่งมาให้กับคุณนะคะชาวธาตุไฟนะ ให้เวลาเขาไปก่อนนะคะ อาจจะภายใน สี่ เดือนนี้นะคะ ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าความจริงจังจริงใจของเขาเนี่ยตัวจริงหรือตัวหลอกนะ อืม นะคะ ให้เวลากันก่อนนะ ดูใจกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่าแล้วพลังงานของเขานะคะ ในไพ่จะบอกออกมาว่ายังไงนะ จี เอ็ม โอ แล้ว <laughs> ได้ The Emperor ด้วยนะ ได้ไพ่ในพื้นดวงนะคะ อาจจะเป็นคนไกลชาวต่างชาตินะ คนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานดีนะคะ หรือมีอายุแตกต่างจากเรานะ เป็นผู้ใหญ่จากเรามากๆก็ได้นะคะ ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้ อัศวินดาบนะคะ แล้วก็สี่ถ้วยค่ะ มีไพ่ชาริออตนะ พลังงานชาวกรกฎค่ะ The High Priestess นะคะ เก้าเหรียญค่ะ ห้าถ้วยนะคะ โอ้ยหนึ่งถ้วยด้วย อืม มันจบลงด้วยไพ่ของความรักนะ อาจารย์ว่า ตัวเขาเองอะนะคะ ทำไมครั้งนี้ก็ดูตั้งใจมากเลยนะ ทั้งอัศวินดาบทั้ง Emperor นะคะ ตั้งใจที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ บางคนถ้าเหมือนกับว่า เคยอาจจะรู้จักกันมาก่อน หรือเป็นความรักครั้งเก่าที่วนกลับมาเนี่ย เขาอยากกลับมาแก้ไขนะคะ ความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่ทำให้มันติดขัดระหว่างคุณกับเขานะคะ อืม หรือเขาเฝ้ามองคุณอยู่ก็ได้นะ The High Priestess นะคะ รอจนคุณโสดแล้วถึงกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ มีความรู้สึกเศร้าอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะรู้สึกผิดอยากขอโทษคุณ อยากขอโอกาสนะคะ เพราะเราเขายังรักคุณอยู่มากๆนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ หรือคุณเป็นความรักครั้งแรกของเขาหรือเปล่านะ แต่ถ้าคุณเป็นคนใหม่ที่เจอกันนะคะ เพิ่งเจอกันเนี่ย อาจารย์ว่ามันเป็นลักษณะของ ชีวิตเขามีอะไรมากมายหลายเรื่องนะคะ ที่มันแบบอาจจะไม่แฮปปี้ ทำให้เขารู้สึก เอ่อ เหมือนกับต้องการใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วพอเขาเจอคุณน่ะ มันมีความรู้สึกเหมือนถูกชะตานะคะ อาจจะแอบดูแอบส่องคุณมานานแล้วนะ The High Priestess นะคะ รอจนอาจจะคุณโสดแล้วนะคะ ได้มาเจอกันครั้งนี้อยากเข้ามาห้าถ้วยมาฮีลใจคุณนะคะ อยากมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ความรักนะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ อืม ไพ่ความรักเกิดขึ้นอยู่ในฝั่งของเขานะ แสดงว่าเขามีความรักความรู้สึกดีๆกับคุณมากมายหลายอย่างนะคะ อาจจะมีคำพูดเป็นหมื่นล้านคำก็ได้นะ ที่อยากบอกให้คุณนะคะ คุณอาจจะต้องเปิดใจรับฟังความรู้สึกของเขานะคะ ค่อยๆดูใจกันไปนะ ขอดูพลังงานของ ชาวธาตุไฟก่อนนะคะ แล้วฝั่งของคุณจะเป็นยังไง มีไพ่สามไม้เท้า ตอนนี้คุณแน่วแน่จริงๆนะคะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยอยากให้มันมั่นคงนะคะ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้า พลังงานชาวธาตุไฟมาแล้วนะ ถือคทามาแล้ว หนึ่งดาบค่ะ สิบถ้วยนะคะ ลุ้นกันต่อ ขออีกสี่ใบนะ The Fool ค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ โอ้ Justice ค่ะ สามเหรียญเนี่ย โอ้ แต่พลังงานขึ้นมาก็ถือว่าดีนะ สำหรับเรื่องราวของชาวธาตุไฟตรงนี้นะ เหมือนกับคุณรู้สึกว่าถ้าคุณจะต้องเลือกนะ หนึ่งดาบนะคะ คุณจะเลือกนะคะ หนึ่งดาบแล้วก็สิบถ้วย คนที่พร้อมที่จะ เข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ คบหาคุณอย่างจริงใจมากๆนะคะ กล้าที่จะเหมือนกับเข้าหาครอบครัวของคุณก็ได้ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ หรือรักคุณแล้วก็ต้องรักพ่อแม่พี่น้องนะคะ น้องหมาน้องแมวของคุณด้วยก็ได้นะคะ คุณถึงจะตัดสินใจนะคะ ที่จะเลือกเขาที่จะไปต่อกับเขานะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ตอนนี้ชีวิตโสดของคุณนะ คุณก็แฮปปี้ก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ มันมีความรู้สึกเป็นอิสระ ไม่ต้องถูกใครมาบังคับกดดัน หรือมันไม่ต้องมีภาระอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในการที่จะต้องเป็นแฟนกัน คอยดูแลกัน คอยรายงานอะไรนะคะ คุณยังชั่งใจอยู่นะ ระหว่างชีวิตโสดของคุณนะ กับการที่คุณจะต้องแบบผูกพันกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดมันจะผูกพันกับเขาจริงๆ เขาต้องพิสูจน์ตัวเองนะ เจ็ดเหรียญต้องใช้เวลานะคะ ว่าเขาพร้อมที่จะ ให้สถานะกับคุณนะคะ พร้อมที่จะมั่นหมายแต่งงานกับคุณจริงๆนะคะ มีไพ่ของสามเหรียญนะ หรือพร้อมที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันนะคะ วาดฝันที่สวยงามไปด้วยกันนะคะ ชาวธาตุไฟนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อืม แสดงว่าตอนนี้ คุณยังขอตรวจสอบเขานะคะ ขอวัดใจ ขอพิสูจน์ความรักครั้งนี้กันอีกสักระยะหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะเหมือนกับขอให้มั่นใจจริงๆนะคะ ความเป็นหนึ่งดาบนะคะ อืม อาจารย์ว่าไม่ว่ามันอาจจะเกิดเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีกับคุณมาในอดีตนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเอามาเป็นบทเรียนสอนใจแล้วคุณก็ค่อยๆตัดสินใจนะคะ อย่างรอบคอบแบบนี้นะ อาจารย์ว่ามันก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ เอ่ เขาเรียกว่าจริงจังมากๆนะคะ พร้อมที่จะเหมือนกับไปสู่เป้าหมายชีวิตด้วยกันนะคะ แสดงว่าคุณเนี่ยเหมือนกับขอนะ ขอให้มันเป็นคนจริงนะคะ ขอจริงใจนะคะ ขอจริงจังนะคะ อยากสร้างอนาคตอยากแต่งงานร่วมกันมากๆนะคะ กับคนที่กำลังเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะคะ คนโสดชาวธาตุไฟนะ ยังไงก็ขอให้เป็นพลังงานของความรักจริงนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ ส่งกำลังใจไปให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ